แผ่นดินครับ แผ่นดิน แผ่นดิน แผ่นดินครับ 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 เร็วมาดินมา เร็ว มาแผ่นดินมา มาเร็ว มา เร็ว มา เร็ว ไม่มาแล้วเหรอไม่มาแล้วเหรออ่ะไม่มาแล้วเหรอ ไม่มาแล้วเหรอมามาขอมือหน่อย ขอมือหน่อยเร็วขอมือหน่อย ขอมือหน่อยมา อิ่มแล้วก็ไม่เอาอะไรแล้วนะลูก สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับในช่อง DraKornMung วันนี้นะฮะเราก็จะมาฝึกเจ้าแผ่นดินของเรานะฮะบินอิสระกันนะก็คือเป็นการฝึก call back เริ่มต้นนะฮะว่าแผ่นดินนั้นนะจะ call back แล้วเรียกจะมาหาไหมนะคือเราจะฝึก call back เนี่ยนะก็ ตอนที่แผ่นดินเนี่ยกำลังหิวเนาะตอนนี้คือเขากำลังหิวกำลังโวยวายมากๆเลยคือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะ ผมได้หนีไปเที่ยวที่กาญจนบุรีมาเนาะ2 วัน 1 คืนนะก็เลยได้เอาแผ่นดินเนี่ยไปฝากกับอาจารย์โยไว้นะครับ2 คืนนะครับตอนนี้ก็อาจารย์โยก็ได้แบบสอนเทคนิคเบื้องต้นอะไรมาบ้างละเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแผ่นดินเนี่ยนะจะเรียกมาไหมนะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับไปไปไป นี่นะ แผ่นดินมาเฮ้ย ทุกคนยังไม่ทันเรียกเลยแผ่นดินมาแล้วเก่งมากแสดงว่าแผ่นดินหิวจัดเลยเนี่ยใช่ไหมครับใช่ไหมใช่ไหม อุ้ยอุ้ย อุ้ยขอโทษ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  ตอนนี้ป้อนเลยไปแล้วครับทุกคนนะ ดีนะไม่เข้าตาเนาะขอโทษขอโทษขอโทษ มาอยู่นี่ก่อน มาใหม่แผ่นดินมาเร็ว สุดยอดมากครับแผ่นดิน มา นี่ อันนี้แบบมาในแนวเดียวกันนะทุกคนนะแผ่นดินมาเร็วมามาแผ่นดินมาเร็วมามาสิมาเร็วมา แผ่นดินมา เร็วสิมาแผ่นดินมาแผ่นดินมานี่ลง มาลูกมา มามาแล้ว เก่งมากเก่งมากเลยแผ่นดิน จดเลยไม่เป็นไรเอาไว้ก่อน แล้วถ้าแนวนี้เราทุกคนแผ่นดินจะลงมาไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแผ่นดินจะมาไหมแผ่นดินครับมาเร็วมาเร็ว มาแผ่นดินมา มาเร็วลูกมาเร็วมามามาเร็ว มา มาแผ่นดินมา มา มาเร็วมาแผ่นดินมามา มาเร็ว มาเร็วแผ่นดินมา เร็ว เฮ้ย แผ่นดินมาแล้วดีใจจังเลยสุดยอดมากเลยสุดยอดมากครับแผ่นดินไปอยู่กับอาจารย์โย2 คืนนี่เก่งเลยเหรอฮะกลับมาเก่งเลยกลับมาเก่งเลย คือแบบมีความอยากจะบินมากๆเลยนะตอนนี้แผ่นดินนะครับ ถ้าไปปล่อยตอนนอกปล่อยข้างนอกตอนนี้นะคือบินแน่ อ๋อจับดีๆจับดีๆมาเอาใหม่อีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึง ดินมามา เฮ้ย อยู่นี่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  เดี๋ยวเรามาอยู่ ตรงนี้เลยดูดิว่าแผ่นดินจะมาไหมนะทุกคนนะมาแผ่นดินมาเร็วมา แผ่นดินครับมาเร็ว มาแผ่นดินมา มาเร็ว อ๋อแผ่นดินมา มาเร็วมา มาเร็ว แผ่นดินมา ถุงเงินจะกัดทำไมเนี่ยแผ่นดินมาเร็ว มาแผ่นดิน มาเร็วเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหมาแรงด้วยมาแรงด้วย มาแรงด้วย อ่ะกินด้วยกันกินด้วยกัน กินด้วยกัน อ่ะ คือแผ่นดินเนี่ยมีความแบบเก่งมากๆนะทุกคนนะก็คือว่าตอนแรกเนี่ยนะตอนที่ฝึกเนี่ยคือแผ่นดินเนี่ยเรียกเท่าไหร่ก็เรียกไม่ยอมมาแต่ว่าพอแบบไปอยู่กับอาจารย์โย2 คืนเนี่ยอาจารย์โยก็ได้ฝึกขั้นต้นเนาะไม่รู้ว่าเขาฝึกอย่างไรเนี่ยสามารถเรียกมาเลยอะทุกคนนะก็คือ หลักๆเนี่ยก็คือจะปล่อยให้เขาหิวนะพอเขาหิวจัดๆเนี่ยเขาก็แบบ พอหิวว่าเขาก็อยากจะเข้ามากินอาหารของเราเนาะอ่ะเดี๋ยวเราเรียกอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้กินไปเยอะแล้วแหละไม่รู้ว่าจะเรียกมาหรือเปล่าแผ่นดินมา มาเร็วแผ่นดินไม่มาแต่พวกนี้มากันได้เลยเอามากินมากินดีๆ บูไน สันชายกาเลตถุงเงินกินไหมไม่กินเหรอไม่กินก็ไม่กินนะ มาดิแผ่นดินมาดิหาพ่อมาเร็วแผ่นดินมาหาพ่อเร็ว มาเร็วครับมาเร็วมาเร็วมา แผ่นดินมา ไม่มาแล้วเหรอแผ่นดินไม่มาแล้วนะทุกคนมาเร็วมาเร็วมา มาเร็วมาแล้วมาแล้วทุกคนจะมาแล้วจะมาแล้วแผ่นดินมาดู สิ นี่ พ่อมารอแล้วเราใกล้ๆแล้วมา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  มาเร็ว เนี่ยพี่ๆให้กำลังใจอยู่เนี่ยมาเร็วกลัวเหรอ กลัวพวกนี้เหรอฮะมาแผ่นดินมาเร็ว มาเร็วครับเร็ว มาสิ มาสิมาสิมามามา มาเร็วมา มา มา มาเร็วเร็วมาเร็วเร็ว มาเร็วเร็วมามาเร็ว มาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็วโอเคครับสำหรับวันนี้นะผมก็ไม่ได้มารีวิวอะไรมากมายก็คือเนี่ยครับก็จะมาฝึกเจ้าแผ่นดินนะครับ คอแบ็กเนาะแล้วก็ฝึกไปการฝึกบินอิสระขั้นต้นเนาะเพื่อที่จะเป็นการฝึก ขั้นแรกก่อนที่จะเอาไปสู่ที่แบบข้างนอกที่แบบพื้นที่โล่งอะไรเนี่ยเนาะก็คือต้องฝึกจากตรงนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวก็มารอลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับว่าแผ่นดินเนี่ยนะจะไปบินข้างนอกได้ดีขนาดไหนนะทุกคนนะแต่ว่าตอนนี้ก็คือบินได้ดีมากแล้วเมื่อกี้บินไป ลงซอกอะไรก็ไม่รู้เลอะไปหมดเลย <laughs> เนาะแผ่นดินเนาะคือแค่นี้ก็เก่งมากๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องมาฝึกอย่างนี้ทุกๆวันจนกว่าจะมีความแม่นยำแล้วก็มีความชัวร์มากที่สุดเราถึงจะนำแผ่นดินไปปล่อยพื้นที่โล่งแจ้งได้นะทุกคนนะแล้วก็ฝึกในระบบปิดอย่างนี้ไปก่อนนะครับสำหรับคนมือใหม่นะครับบางคนก็บอกว่าแอฟริกันเกรย์เนี่ยค่อนข้างฝึกยากผมก็ยอมรับเลยว่าฝึกยากมากเพราะว่าตอนแรกที่เอามาเลี้ยงเนาะตั้งแต่แบบตอนนี้ก็ประมาณกับ3 เดือนได้แล้ว แรกๆเนี่ยคือเรียกไม่มาหาเลยแต่ว่าตอนนี้ก็คือดีขึ้นนะครับก็แบบมีความที่แบบติดเรามากขึ้นแล้วก็เนี่ยก็คือฝึกคอแบ็กก็มาเนาะก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปขั้นต้นหนึ่งแล้วเนาะแผ่นดินเนาะก็เหลืออีกนิดนึงก็คือแผ่นดินจะต้องไปบินอิสระในที่โล่งแจ้งบินกับพวกพี่ๆให้ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสัญชัยจะกัดพ่อทำไมเนี่ย <laughs> เนาะแผ่นดินเนาะเดี๋ยวก็อึไปแล้วนะทุกคนนะ อุใส่พ่อทำไมอ่ะ ใส่พ่อทำไม สำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับแล้วกลับมาพบกับผมได้ใหม่นะครับแล้วก็ลูกๆของผมนะครับไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินบูไนท์ซันชายสกาเลตโกเดถุงเงินและอีกมากมายนะครับได้ในช่องDraKornMungนะครับ DraKornMung วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย